สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จะเจ็บตัวให้ได้ ขอโทษที่ขำ จักรยานยนต์ปาดหน้า คนขี่หันมายิ้มไหว้สวย แต่ดันไม่ดูทาง พุ่งเสยฟุตบาทซ้ำ ขอโทษที่ขำ จักรยานยนต์ปาดหน้า คนขี่มารยาทงาม หันมายิ้มไหว้สวย แต่ดันไม่ดูทาง พุ่งเสยฟุตบาทซ้ำ เกือบชนเสาไฟ งานนี้เรียกได้ว่ากดไม่ลงจริงๆ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 มีคลิปไวรัลที่แชร์ต่อในโซเชียล งานนี้เรียกได้ว่าสงสัยพี่แกจะต้องเจ็บตัวให้ได้ โดยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถบันทึกภาพ ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังขับขี่รถมอเตอร์ไซค์พุ่งออกมาจากซอย แล้วมาตัดหน้ารถ แต่ก็ยังมีมารยาทงาม เจ้าตัวรีบไหว้ขอโทษอย่างสวย ยิ้มเขินเล็กน้อย ทุกอย่างเหมือนจะดี เจ้าของรถโกรธไม่ลง เมื่อชายคนนี้ตั้งหลักได้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป และหันมายิ้มให้อีก พร้อมกับยกมือคล้ายจะขอโทษหรือขอทาง แต่เจ้ากรรมไม่ได้ดูทางข้างหน้า ชายคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์พุ่งเสยขึ้นฟุตบาท เกือบจะชนเสาไฟ เจ้าตัวก็สะดุดล้มตามรถ เจ้าของคลิปวิดีโอนี้ยังบอกอีกว่า ขอโทษที่ขำ ตอนขี่ไปเสยฟุตบาท ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ